สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามห้าน้อย ของ ปู่ขุน ของส่องสิบหกพารวย channel ส่องตาขุนพารวย เมื่อวานนี่ วันที่เก้า มี เข้าตัวจอเนาะพี่น้องเนาะเฉพาะกิจ พิเศษหลุด ปกติหลุด ไอ้ วี ไอ พี ติด รูด กะ ก็ขอแจ้งนะมันกะหลายมื้อแล้วสิแจ้งสองสามมื้อแจ้งไปจนกว่าสิฮอดมื้อปิดได้อพี่น้องเด้อ คือว่า ทางปู่ขุนนี่ สิหยุดไว้ช่องหนึ่ง คือช่องสิบหกพารวย channel เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามช่องสิบหกพารวย channel อยู่นี่ให้เข้าไป ช่องตาขุนพารวยเด้อ ต่อไป เข้าไปไว้เข้าไป ติดตามช่องตาขุนพารวย คือว่าบ่เกินวันที่ อยู่ประมาณวันที่สิบห้านี่ล่ะอย่างว่าสาเนาะ สิปิดขันมือใด บ่เอาออกอากาศช่องสิบหกพารวย channel ก็สิบอกอีกเที่ยนึงเด้อปู่ขุนสิบอกอีกเที่ยนึง คือว่า อยากสิปิดลงคือว่าสิให้เหลือช่องเดียวคือช่องตาขุนพารวย ช่องสิบหกพารวย channel นี่บ่สิปิดแล้วเพราะว่าปัญหามันหลาย เรื่องปัญหาก็คือว่ามันช้า เน็ตช้าพี่น้องปล่อยกะโดนกะล่ากะลอย เท่สิ ปล่อยออกอากาศได้ก็เลยสิบ่บ่ปล่อยพี่น้องสิหยุดเขาไว้ ถ้าแม่นมาใหม่ก็พุ่นละตอน ได้เน็ตใหม่ได้เครื่องใหม่มาเครื่องนี้ช้า เอาระบบเร็วๆมาก่อนจังสิ มาจัดอีกเทื่อหนึ่งหรือสิบ่บ่จัดก็บ่จัดเนาะก็สิเอาตาตาขุนพารวยช่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อยืนยันไว้ คือตาขุนพารวยนี่บ่ปิด ผู้ใดเบิ่งทางช่องสิบหกพารวย channel บ่ว่า สิเป็นรัฐบาลหรือลาวหรือฮานอย ให้ย้ายมาตาขุนพารวยหมดเด้อพี่น้องเด้อเอาก่อนอื่นก่อนสิ ก่อนสิเบิ่งของวันที่สิบเนาะทบทวนก่อน ฮานอยเฉพาะกิจวันที่เก้ากันยายน จับคู่สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ห้า ห้าหก วิ่งสี่ห้า วิ่งสี่ห้า กลมเด่นสี่ห้าล่องห้าหก เข้าตัวสำรองเด้อพี่น้องแตกตัวสำรองแตกเด้อพี่น้อง คือออกสี่ห้าหก สามสามตัวบน ล่างออกศูนย์หก ล่างไก่เกือบแตกเป็นศูนย์ห้าจ้ะตั้งไว้ศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องนี่คือ ห้าน้อยเข้าตัวจอตรงๆเนาะห้า ห้าหก ต่อมาเป็นพิเศษ พิเศษจับคู่สามแปด สี่แปดสองศูนย์ สามสองเอ้ยสองสามวิ่งสามแปดกบเล่นสามแปดล่อง สามล่องสองสาม สามตัวก็มี สามสามแปดลุดพี่น้องปกติเก้าเจ็ด หนึ่งสองแปดเก้า เก้าหนึ่งวิ่ง เก้าเจ็ด กลมเด่นเก้าเจ็ดล่อง เก้าหนึ่งสามตัว หนึ่ง เก้าเจ็ด ลุดพี่น้อง วี ไอ พี จับคู่เก้าหกหกห้า แปดเก้า แปดหกวิ่ง เก้าหกกลมเด่น เก้าหกล่อง แปดหก สามตัวแปดเก้าหก หลุดเอ้ยบ่หลุดพี่น้องเขาพี่น้องเขาหลุดลืมไป โทษทีโทษทีเขาหลุดเก้าพี่น้อง ได้เก้าสี่เนาะพี่น้องนะได้เก้าสี่ คือได้ ของปูนี่ได้ เขาสองเขาสองน้อยพี่น้องอยู่ปิดหัวปิดท้ายไว้ สองน้อย ก็เดินได้ไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเดินดีอยู่ ซ้ำสองน้อยนี่ก็ถือว่าเสมอโตขันเขาหมดสุน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแต่ทักษะของผู้ใดสิเขารอบใดดอกพี่น้องเนาะ เอาคือว่า เบื้องมือต่อไปว่านี่พี่น้อง มือต่อไปคือวันที่สิบ วันที่สิบ วันที่สิบก็ สิเป็นตัวใดก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเชียร์มาแชร์กัน วันที่สิบกันยา มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วที่สิบกันยา สิบกันยาจับคู่เลย จับคู่ หกเจ็ด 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 ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง สามตัว สามตัว อย่างละ สามตัวหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหก เจ็ด หนึ่งหกเจ็ดสามตัว สามตัวหนึ่งหกเจ็ด วิ่งหกวิ่งเจ็ด กลมเน้นกลมเด่นหกเจ็ด ร่องหนึ่งเจ็ด อันนี้ก็ พิเศษ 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 จับคู่ เก้าหก เก้าหก ห้าหก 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 ศูนย์หก ศูนย์หก ห้าเก้า ห้าเก้า วิ่ง วิ่ง เก้าหก สามตัว ห้าเก้าหก ห้าเก้า หก ห้าเก้าหกสามตัว วิ่งเก้าหก กลมเน้นกลมเด่นกลมเน้น เก้าหกล่องหาเก้า ปกติ ปกติ จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด หกสอง หกสาม หกสองหกแปด หกแปดหกสาม หกยืนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ปกติ หกมาได้ทางเดียว หกมาผู้เดียว หกคุ้มมาผู้เดียวเลย วิ่งหกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด สามตัว สามหกเจ็ด สามตัวสามหกเจ็ด สามตัวสามหกเจ็ดวิ่งหกเจ็ด กลมเด่นกลมเน้นหกเจ็ด ล่องหกสาม วี ไอ พี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ห้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าแปด สองแปด สองแปด หนึ่งสอง วิ่ง วิ่ง หาหนึ่ง หาหนึ่ง สามตัว สองหาหนึ่ง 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 วิ่งหาวิ่งหนึ่ง กลมเด่นหาหนึ่ง ล่องหนึ่งสอง ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด ห้าแปด ผู้ขุน อ้าวแคปหน้าจอได้แคปหน้าจอได้พี่น้องเลยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ขอบอกว่า ส่องสิบหกพารวย channel บ่ปิดสิปิดไว้ๆนี่ละ เบิ่งอาการบ่ดีแล้ว อืด ช้า โหลดบ่ทันบ้านทันเมืองเพิ่น ได้เคียงใหม่ก่อนพี่น้องจังสิเอากลับมาอีกคือสิบ่กลับมาก็บ่จัก ให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม สิบหกพารวย channel หันเข้าไปส่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ จังสิสมบูรณ์แบบเพราะว่าเครื่องนั้น ส่องของ เน็ตของ ตาขุนพารวยเร็ว เน็ตสิบหกพารวยช้า ก็เลยสิหยุดไว้ช่องหนึ่ง เป็นทางการอยู่ประมาณเดี๋ยวสิบอกอีกเส้นหนึ่งเมื่อได้หยุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าให้เตรียมตัวเขาไปพุ่นละเด้อนี่ให้เขาไปส่องสิบ ส่องสิบหกพารวยนี่ออกมาซะเข้าไปส่องตาขุนพารวยได้พี่น้องเด้อ ให้เขาตะส่องตาขุนพารวย เอามื้อนี้กะวันที่สิบกันยายนเนาะพี่น้องเนาะ ห้าน้อยสะโพจิตกะจับคู่ให้หกเจ็ด ศูนย์หกศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดวิ่งหกเจ็ด กลมเด่นหกเจ็ดล่องหนึ่งเจ็ด สามตัวกะ หนึ่งหกเจ็ด เมื่อก่อนนี่ออกแตกสามตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตกสามตัวตรงๆแล้วแม่นยังละหกเจ็ดบ่เจ็ดหกเจ็ดบ่ฮึแม่นหยัง แม่นละเจ็ดหกเจ็ดนั่นล่ะ พิเศษ แตกอยู่ปกติบ่เดี๋ยวก่อนนี้ก็มาหกเจ็ดอีกแล้ว พิเศษ เก้าหก ห้าหกศูนย์หก ห้าเก้า วิ่งเก้าหกกลมเด่นเก้าหกล่องห้าเก้าสามตัวกะ ห้าห้าเก้าหก ปกติหกเจ็ดหกสอง หกแปด หกสามวิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด ล่องหกสาม กะสามตัวกับสามหกเจ็ดนี่เมื่อก่อนนี่แตกอยู่นี่นะพี่น้องเจ็ดหกเจ็ดอ่ะ สามตัวตรงๆ วี ไอ พี หาหนึ่ง เก้าแปด สองแปด หนึ่งสอง วิ่งหาหนึ่ง กลมเด่นหาหนึ่ง ร่องหนึ่งสอง สามตัวสองหาหนึ่ง เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อตัวได้มักกะจัดตัวได้คัดกะพาน ปู่ขุนจัดหาให้แล้วเอาไปเบิ่งเอาไป จัดไปหากันหาขาปลาทูขา หมูขาไก่กันนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขคน ทุกคู่ทุกคนผู้ติดตามสุขสุขมันมันกันเด้อมือแรง ให้สุขให้มันกันสามตัวนำสองตัวนำน้องบนล่างได้พี่น้องเด้อ ได้ทุกรายการเมื่อว่าสิเป็นห้าน้อยพิเศษปกติ วี ไอ พี ให้โชคให้มันกันเมื่อสุขคู่สุขคน สุขสุขมันมัน ลำลำเรื่อยๆเงี้ยงปังปังกันเด้อพอกันไหม สุดต่อไปสวัสดี